โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูตู้เช่นเคยนะฮะ วันนี้นะครับผมเราจะมาลุย dungeon เก่าเล่าใหม่กันเหมือนเดิมนะครับผมกับกิจกรรม Element คูณ2นะฮะแล้วก็ลุ้นรับนะครับผมในการเจอรับโอกาสในการเจอม้าไฟคูณ2เหมือนกันนะฮะ ดันใหม่นะครับผมประจำวันนะประจำวันนี้นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะที่ผมอัดนะฮะ ก็จะเป็นดันนะครับผมดันนี่เลยตามรูปที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะเป็นดันระดับมีเดียมนะครับผม ในรูปเขาก็จะเป็นแบบ นักรบนะครับผมใส่ชุดไลออดนะกำลังถือปืนสไนนะฮะ <laughs> ส่วนของที่เขาจะแจกนะก็จะมี Tek Door นะครับผมก็คือประตูนะครับผมแล้วก็ เป็น Tek Door Frame นะครับผมนะแล้วก็ Tek Generator นะแล้วก็ Tek Boot นะครับผมเป็น Tek รองเท้านะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในดันเนาะ โอเคนะครับหลังจากที่เข้ามาในดันแล้วนะผมก็ได้ดูโฆษณาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ห้องแรกนะห้องแรกที่เราจะไปนะเดี๋ยวก่อนไปห้องแรกนะครับผมมีคนบอกว่านะฮะ เฮ้ยพี่นะฮะขอดูค่า status หน่อยนะครับผมขอดูพวกปืนพวกมีดหน่อยนะฮะมันเท่าไหร่นะมันคือเหมือนดูแรงจังเลยนะฮะ สำหรับโหมด Brutal นะผมบอกนะอันนี้ไว้ใช้สำหรับโหมด Brutal นะจริงๆของผมค่า status มันยังไม่สุดนะครับผมเพราะว่าเลเวลผมแค่87เองเนาะผมก็อัพได้ประมาณนี้นะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะมีการอัพ skill หรือว่าค่า status ที่ดีกว่าของผมนะฮะ สำหรับมีดนะที่ผมได้มาก็ damage อยู่ที่678นะครับผมในโหมดนี้จริงๆผมว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้แหละแต่ว่าผมหาไม่เจอเนาะผมไม่มีเวลาหาก็เลยได้แค่นี้นะครับ สำหรับปืนลูกซองของผมอยู่ที่335นะครับผม ธนูอยู่ที่ 1116 นะครับผมลูกซองช็อตอยู่ที่379นะครับผม damage นะ ปืนกลของผมเนี่ย349นะครับผม damage นะ ส่วนของที่ผมเตรียมมานะครับผมก็เป็นจิปาถะที่เราเตรียมกันมาเช่นเคยนั่นแหละฮะก็คือชุดเกราะนะผมเตรียมไว้อยู่แล้วนะครับผม3ชุดนะก็เป็นชุดเกราะเหล็กธรรมดานะ ส่วนดันนี้ผมไม่ได้เตรียมกระสุนมาอะไรเยอะแยะนะครับผมก็จะเน้นสำหรับปืนกลเอามาไว้แค่ยิงบอสนะเพราะว่าบอสมันเป็นบอสลิงนะฮะ ส่วนยานะครับผมอันนี้เป็นยาลดนะครับผม การหิวอาหารนะฮะ 25% กินไปเลยนะฮะแล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของลดอากาศที่ร้อนด้วยนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะแต่ตัวนี้จะเป็นเรื่องลดการหิวน้ำ 25% ลดแล้วก็เป็นฉนวนกันความร้อนเหมือนกันนะฮะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น ยากันสลบนะฮะแล้วก็ยา speed นะแล้วก็ตัวนี้เป็นยาเพิ่ม damage นะครับผม ส่วนของที่เตรียมมาก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยไม่ได้อะไรมากมายนะของกินผมก็จะเป็นผลไม้มาเนาะเป็นแครอทเนาะเพราะว่ามันเพิ่มทั้งน้ำทั้งอาหารนะครับ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> ส่วนห้องแรกที่เราจะไปนี่ครับเดี๋ยวมันจะมืดเนาะ มันจะมืดเราก็ต้องอันนี้ไว้ก่อนนะ ส่วนหัวผมเนี่ย ผมใส่เป็นหัวโดโดเด็กนะ <laughs> ผมใส่เป็นอันนี้มันจะสว่างกว่านะฮะ ปึ๊บห้องแรกที่เราจะไปนะฮะเราจะไปห้องของออเตอร์กันก่อนเลยนะครับผมด้านนี้เขามีแผนที่มาอยู่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมสามารถหาได้ในเว็บวิกิ dungeon หรือว่าในกลุ่ม Facebook Ark Survival Evolved Mobile นะครับผม พี่แอดมินแกก็จะลง ของดันทั้ง7เอาไว้เลยนะครับผมดันทั้ง7 <laughs> ดันที่มันมา7วันไม่ใช่ดันทั้ง7ดันที่มันมา7วันเป็นกิจกรรมเนี่ยแกลงไว้หมดเลยนะครับผมไปหาดูได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะนี่เราวิ่งไปทางนี้นะครับผมเราก็จะไปเจอห้องออเตอร์นะ ออเตอร์นะครับผม โอเคผมกินยาอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย โอเคห้องออเตอร์รู้สึกว่าผมน่าจะใช้แค่มีดนะ ขอใส่หมวกนิดนึงนะวันนี้มากับเกาะทองกับหัวโดโดเด็กนะครับผม <laughs> ชอบนะมันเท่ดีนะฮะ เจ้าก๊อตเจ้าก๊อต <laughs> หรือลาฟุตนั่นเอง เดี๋ยวกดผิดไอ้บ้าเฮ้ยจะกดนั่งก็จะเป็นนะฮะออเตอร์ตัวเบลเลอร์เลยนะครับผมนี่เลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะนี่เลย นะครับผมนี่นะครับผม450นะเลเวลเขาเอามาแล้ว มันจะเปิดให้ดูชิปซะหน่อยไม่เป็นไรไม่ต้องดูครับผมจังหวะนี้ตายไปก่อนเลย ตายไปตายไปตายไปสิ โอ้ทรมานจิตใจมากเลย <laughs> คิดถึงลูกตัวที่บ้านนะฮะ มันน่ารักนะผู้พัฒนาก็เอามาทำลายจิตใจเราได้ยังไงนะฮะอีบ้าเอ้ยตายไปซะตายไปซะตายไปซะ ตายไปซะโอ้ดูมันปิ้นดูมันปิ้น ดูตีลังกาตาสโลก็เท่ ใครอยากได้ชิปนะครับผมนี่เลยเขามีชิปให้นะสำหรับออเตอร์นะครับผมก็ สามารถกดดูตัวผู้ตัวเมียก่อนได้นะอุ้ยสีนี้สวยว่ะสีแบบน่ารักน่ารักนะสีแชมเปญป่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขอหน่อยขอหน่อย เผื่อนะครับผมเผื่อจับนะ โอเคนะฮะ ต่อไปนะครับผมสำหรับห้อง ออเตอร์เนี่ยเขาก็จะมีกล่องให้เก็บแต่ผมไม่เก็บนะมันไม่ใช่แบบของพรีเมียมหรืออะไรนะฮะมันเป็นของ normal ธรรมดาเนาะ ต่อไปนะครับผมห้องที่ผมอยู่นี่เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูนะครับผมเป็นตรงนี้นะ ก็จะเป็นห้องของ ค้างคาวนะครับผมค้างคาวนะคิดว่าค้างคาวแล้วก็จะมีตัวโดโด้นะครับผมให้ตีโดโด้ก่อนนะฮะ โอเคถอดหมวกแป๊บนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวกินอาหารแป๊บหนึ่งหิวนะครับผมหิวน้ำนะดันนี้จะเสียค่าน้ำเร็วหน่อยนะครับผมอ่ะมา อยู่ไหน <laughs> โดโดอยู่นู่นไปจังหวะนี้โดนก่อนเพื่อนเลยครับผมจังหวะนี้เอามาเลเวล400นะครับ450นะครับผมเลือด 3-4 พันนะจังหวะนี้เอาตาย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 กันดีเอาตายตาย what <laughs> ตายไวจังวะ นี่นะครับผมสำหรับโดโดไม่น่าจะมีชิปนะครับแต่ว่าค้างคาวนี้น่าจะมีนะเดี๋ยว เปลี่ยนมุมมองหน่อยสีสวยมากเลย นี่นะครับผมค้างคาวมีชิปนะครับผมสามารถจับได้นะจับได้นะ วิธีจับก็คือเขาจะชอบกินเนื้อพามนะครับผมเนื้อพามอย่างเดียวนะครับผม โอเค ไปไอ้นั่นไม่ใช่ <laughs> เจ้าดอนนี่หว่าตัวนั้นเจ้าดอนนะ โอเค เดี๋ยวเรานะผมไปต่อกันเลยนะฮะ ปึ๊บนี่เลยห้องนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องของสามเขานะ สามเขานะผมรู้สึกว่าจะต้องแท้งพอสมควรเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเซตของแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่า ก็เซตแล้วนี่ไม่ต้องเซตหรอก <laughs> แบบนี้แหละมา <laughs> โอเคห้องนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม เวลนะในการ ที่ มันจะเข้ามาตีเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเวลหรือเลือดนะครับผมให้เรายืนให้อยู่ใกล้ๆเสาอย่างนี้เนาะเวลามันวิ่งมาชนเราเนี่ยมันจะได้โดนเสาก่อนนะฮะโอ้390นะ นี่เลยนะครับผม ว้าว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  โอเคเก็บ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  <laughs> ขอคืนนะขอคืน มาสิ คือต้องบอกตามตรงนะไอ้สามเขาเนี่ยนะฮะ มันใช้กระสุนปืนกับมันไม่ค่อยได้ผลอยู่แล้วนะครับผม ผมก็จะใช้เป็นเสาเนี่ย เอานี่ยิงตีนมัน <laughs> เสาบังไว้นะผมตัวนี้เลือดเขา 9,300 เลยนะเลเวล420เลเวลกับเลือดเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม กึ่ง <laughs> นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ก็เหลี่ยมอะครับ ก็คือไม่ค่อยอยากปะทะกับมันนะฮะเพราะว่าอะไรนะฮะเดี๋ยว เพราะว่า มันเปลืองเกาะนะครับเอาโอ้โหไม่ทันละ ถ้าไม่ทันแบบนี้ต้องมีดนะครับต้องมีดนะต้องมีดอย่างเดียวนะ มีดเป็นสิ่งที่ทำให้มันตายไวที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดฟันข้างหลังมันได้ให้ฟันนะครับผมอีกทีเดียวทีเดียว ขอทีเดียวลอยโอ้โห <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยก็มาดิครับ อุ้ยเดี๋ยวดูโอ้โหมันจะเกิดอะไร ง่ายปานนั้น นี่นะครับผมให้มันล็อกมันไว้ที่เสานะทิ้งระยะห่างหน่อยนะครับโอ้โหดูเลือด 18,000 ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหชนโดนอีก ก็เดินวนนะครับผมมันจะพยายามหลุดออกจากเสานะให้เราแบบเดินวนเสาก็ได้นะ ยิงไปเรื่อยๆนะผมถ้าไม่รีบนะก็ค่อยๆยิงไปนะผม ทำหลุดมาแล้วก็ เมื่อเราตัดกำลังมันได้แล้วเราก็ฟันนะครับผมนี่นี่นี่กันล่วงไปดิ มันจะไปยากอะไร <laughs> คือแรกๆที่ผมเข้ามาเจอห้องนี้คือแบบผมแตกนะผมเปลี่ยนชุดเกาะชุดแล้วชุดอีกนะครับผมก็คือแบบ ไม่มีทริคในการแบบชนเสานะฮะเอาเดี๋ยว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  แล้วทอสผมหายไปไหน ทอสฉันล่ะอยู่นี่ มานะครับ โอเค ก็เปลืองเกาะนะครับผม <laughs> ผมก็เลยหาวิธีเอาแบบนี้เอาเนาะมันจะได้ไม่เปลืองเกาะนะฮะ ปั๊บนะครับผม นี่เลยนะครับห้องของกุญแจก็คือห้องบนสุดนะฮะเราวิ่งมาจนถึงทางตันนะครับผมก็จะเจอนะครับผมอยู่ทางด้านขวามือนะฮะชนไปนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็จะเป็นกุญแจขึ้นมานะฮะวิ่งกลับทางเดิมนะครับ
Okay.
โอเค ไปจะได้สว่างหน่อย ยาวไปยาวไปยาวไปนะฮะ <laughs> จังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดเกิดนะครับผมเดี๋ยวจะวิ่งยาวๆเลยนะฮะ โอเคนะครับผมได้แล้วเราก็อยู่ที่จุดเกิดแล้วนะทีนี้นะครับผมก็จะวิ่งลงไป ทางด้านเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราไปทางนู้นใช่ไหม นี่ทางด้านนี้นะครับผมที่มีเขตน้ำนะแล้วเราก็แวะกินน้ำได้นะครับ โอเค คือเราจะต้องวิ่งตามทางไปอีกนะฮะจนเจอ เลยห้องที่มันเป็นทางเชื่อมไปห้องแรปเตอร์นะครับผม แล้วก็จะไปถึงห้องของลิงนะฮะโอเค เดี๋ยวผมจะขอวิ่งยาวๆกันไปเจอกันที่หน้าประตูเลยนะครับเพราะยังไง ด้านนี้มันมีแผนที่แล้วเนาะผมไม่ต้องวิ่งให้คุณผู้ชมดูเนาะเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถหาแผนที่ได้เองเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ผมวิ่งมาถึงจุดนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งไปทางด้านซ้ายมือนะครับที่เห็นกรงอยู่ทางด้านหน้านะ ก็จะวิ่งผ่านอุโมงค์นี้ไปนะครับ โอเคนะฮะ ทางแยกทางนี้นะครับผมเป็นห้องของแรปเตอร์นะครับผมถ้าเราจะไปเก็บของพรีเมียมนะให้เราเข้าไปทางห้องนั้นนะฮะเป็นห้องแรปเตอร์ทำความเย็นนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดบนแผนที่ให้ดูนะครับผมนี่เลยแยกขวานะครับผม แต่เราจะตรงเข้าไปนะครับนี่เลย ปั๊บนะเนี่ยถ้าเข้าไปในห้องนี้จะเป็นห้องของเจ้าลิงนะครับผมเป็นห้องที่ทำความร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเซตถ้าเป็นห้องลิงห้องนี้ผมจะต้องเซตเป็นยากันสลบไว้นะครับแล้วก็ยาเลือดนะ เปลี่ยนเป็นหมวกตัวเด็กเหมือนเดิมนะครับผม เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมันจะมืดนะครับผมเอาทอสไปด้วยป้ายนะฮะ คือไม่รู้ว่ามันมีที่หลบที่กันขี้หรือเปล่านะ โอ้มันมีเสาสำหรับกันขี้อยู่นะนู่น โอเค วางทอสไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้เอามาดิมาดิครับมาดิครับโอ้โหลิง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 เลเวล330นะครับผมปาขี้กระจายจังหวะนี้ลงมาดิครับ ก็นะครับห้องนี้สามารถทำให้เราสลบได้นะ ขี้ก็จะลดเลือดเราด้วยนะ อยู่ไหนวะเอ้ามันอยู่ไหน หาไม่เจอละติไอ้บ้านี่มา ผมจะใช้เสานะครับผมเป็นตัวกันขี้นะแต่ว่ามันก็คงกันได้ไม่เยอะนะครับผมแต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ มา สเต็ปไม่มีนะครับผมจังหวะนี้ลุยอย่างเดียวนะฮะ เดี๋ยวขี้ ฟันนะครับฟันจังหวะนี้ฟันอากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะโอ้โหมันก็ถอยหลังไปขว้างจนได้ฉลาดนะเรานะฮะ เข้ามาดิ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 ครับ เข้ามาดิครับ จังหวะนี้ต้องกินเลือดนะครับผมกินยากันสลบนะแล้วก็กิน ผลไม้ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มน้ำในร่างกายนะครับผม ร่างกายเราจะขาดน้ำนิดนึงจริงๆจะกินเป็นน้ำไปเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมถนัดแบบนี้นะ น้ำเอาไว้ในสิ่งที่มันจำเป็นนะครับผมเอาจัดไปจัดไป มาดิมาดิ ก็มาดิครับห้องก็จะสังเกตว่ามันจะทำความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะห้องนี้นะ เนี่ย ดูมันโอ้มันปาโดนได้ไงวะ ยืนหลังเสานะเฮ้ย หน้าแหกไปสิครับ จังหวะนี้ เสร็จแล้วขอกินน้ำหน่อย น้ำผมพกมา3กระบอกนะครับผม โอเคนะฮะสำหรับห้องนี้ก็ไม่มีอะไรยากเนาะ แต่ล่อซะแบบ เลือดผมเกือบหมดเลยนะไอยาเลือดผมเนี่ยผมเอามาไม่เยอะนะครับผมก็ลืมดูไปก็กินเพลินนะฮะ โอเค ปั๊บสำหรับลิงห้องนี้เก็บชิปได้ไหมไม่ได้นะครับผมนี่เปิดให้ดูนะฮะเก็บชิปไม่ได้นะครับ ก็ค่อนข้างทรมานเกาะนะ <laughs> แล้วก็ห้องนี้ไม่มีกล่องพรีเมียมนะครับผมแต่นะฮะเราจะต้อง ไปหากล่องเทคนะด้วยการขึ้นไป ทางด้านนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะวิ่งขึ้นตรงๆไปเลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะ แล้วปุ๊บนะนี่จะได้มีแสงหน่อยนะไปเลยนะครับ มา อยู่ไหนอยู่ไหน ฉันจะได้อะไร ปั๊บเขาให้นะฮะ ปั๊บโอ้โหรองเท้าเทคนะว้าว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 นะครับผมสีม่วงนะครับผมว้าวค่าความคงทนอยู่ที่ 2,199 นะครับผม armor เขาอยู่ที่ 1,226 นะครับผม ถือว่าเป็นรองเท้าสีม่วงที่ค่อนข้างดีฉันยังไม่มีนะครับผม <laughs> โอเคนะ <laughs> ถือว่าดีนะครับผมได้ของดีได้ของดีไปไปไปคุ้ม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  ห้องทางนี้มันห้องอะไรวะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อ๋อมันเป็นห้องต่อไปนี่เราต้องไปทางนี้นะครับผมโอเค แล้วก็จะมีที่เติมน้ำให้เราด้วยนะ กูของเขาดีอยู่นะดันนี้ นะครับ เติมน้ำหน่อยนะฮะ เดี๋ยวร่างกายขาดน้ำนะ โอเค เฮ้ยมีหมูด้วยอ่ะ มีหมูแบบหมูผลิตขี้นะครับผมตัวนี้ ไปวิ่งไปนะครับเจ้าหมูตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่รู้นะ ใครยังไม่รู้นะครับผมก็ให้เขากินเบอร์รี่ขาวนะยัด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 ให้เขากินนะครับผมก็มันจะขี้กระจายเลยนะฮะแต่สำหรับหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าเราต้องเอามาใช้ทำปุ๋ยนะครับ ไปเลยไปเลยนะฮะ ห้องสุดท้ายนะห้องสุดท้ายคิดว่าสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นห้องหมาป่ากับเสือนะครับผม ห้องนี้คิดว่าจะต้องฆ่าเสือก่อนนะคิดว่านะคิดว่าอีกแล้ว <laughs> เขาไม่เคยรู้อะไรเลยในจังหวะนี้ก็มานานมาแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าผมลงไปหรือยังด้วยนะครับผม <laughs> ผมก็ลืมๆนะเกาะตอนนี้ผมยังใช้เกาะเดิมอยู่นะครับไปวิ่งเข้าไปนะ มีการ nerf การวิ่งนะครับผมก็จะไม่ไปนะ ตัวอะไรเข้ามาก็จะยิงก่อนเลยนะฮะหายไปสิ มาแล้วนะครับผมเสือนะตัวนี้เอ้ายังไม่ทันดูเพศเลย หงายไปสิหงายไปสิอยากได้อยู่ดีเพศไหนไม่สนเอาหมดนะฮะ <laughs> เพศไหนไม่สนเอาหมดนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ขอก่อนอย่าพึ่งอยู่ไหนอะ มา เอ้าโอ้โหลูกหมด ลูกหมดลูกหมดไอ้บ้า มาทีนี้ ฝันดีนะครับผมเข้ามาใกล้ๆสิจ๊ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆ450โอ้มีตัวจ่าฝูงด้วยนะครับผมหมาป่าแสดงว่าเลเวลมันไม่เท่ากันนะโอเค มา มันขัดใจแฮะเดี๋ยว มันอะไรเนี่ยทำไมมันตีไม่โดน ออกมาดิ ไอ้บ้าเอ้ย เมื่อกี้ไปพลาดนะครับผม ยิงไปก็ลืมดูไปนะฮะว่าลูกหมดเนาะ โอ้3 นัดนะครับผม3 นัดล่วงนะ มา มา ยิงดักไปก่อนนะครับผมไม่โดน เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนสิ มัวแต่นะครับผม ไอ้บ้าเอ้ยมันจะมาแล้วนั่นน่ะ น่ะดูมันวิ่งดูวิ่งหยอกอ่ะนี่หัว นี่หลับไปสิ มา โอ้ยโอ้โหว้าว เดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ว่าวได้ไงวะ ไก่แท้เดี๋ยว ไหน โดดปึ๊บปึ๊บนี่เรียบร้อยนะครับผมสับหัวไปนะฮะ คือแบบอะไรวะ <laughs> เก็บชิปได้ทั้งหมดนะครับผมทั้งหมาป่าทั้งเสือเนาะ ผมก็จะเก็บไว้นะครับผมสำหรับชิปเสือเนี่ยผมจะเอาไปทำ เสือวิบวับใส่พรมนะครับผม มันก็จะเท่ดีนะผมเสือผมมีแล้วแหละผมแต่ว่าผมไม่มีชิป ได้แล้วผมก็ได้ชิปมันมาแล้วนะฮะ ง่ายดายเกินไปปะเนี่ย มืดจังเดี๋ยว โอเคนะครับผมสำหรับห้องนี้นะ ห้องนี้นะครับผมก็ จะมีนะครับผมกล่องพรีเมียมถึง2กล่องเลยนะเดี๋ยวผมพาไปเอานะครับ มาเลยมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราวิ่งช้าอ๋อไม่แปลกใจหรอก <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ทิ้งก่อนนะฮะเราต้องกินยาด้วยนะ ไปนะครับผมโอเควิ่งไวขึ้นนิดหนึ่งนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากล่องไหนนะ กล่องนี้จะยังไม่ใช่นะครับผมกล่องนี้ยังไม่ใช่แต่ว่าเอาครับ <laughs> ไหนๆก็มาแล้วเอาหมดนะฮะ โอเควิ่งตรงไปมันจะอยู่ทางเดียวกันนะกล่องเนี่ยนะฮะวิ่งมานิดนึงนะครับผมก็จะเจอนี่เลยนะครับผม กล่องนี้นะครับผมเป็นพรีเมียมนะแล้วก็วิ่งไปเอาก่อนเลยนะฮะ ปรับเขาให้ ได้อะไรไม่รู้นะครับผมยังไม่ได้ดูนะไม่น่าได้ของดีเลยครับผมคนอย่างผมเนี่ย ถ้าได้ของดีนี่แปลกนะฮะอันนี้ก็พรีเมียมนะ ไป ปรับเขาให้ อะไรวะ <laughs> ได้อะไรวะเฮ้ยโอ้โหรูปปั้นไอดอน2อันเลย <laughs> โอเคอยากได้พอดีโอเคของดีของดีเฮ้ยวันนี้แบบฟุกนะครับผมฟุก ว้าว <laughs> อะไรมันมาฟุกเอาวันนี้ได้นะฮะแต่แบบมันได้เหมือนกันเลยอะ <laughs> คือแบบเปลี่ยนจากดอนเป็นกีก้าได้ไหมรูปปั้นกีก้าผมยังไม่มีอะ <laughs> แต่ดอนก็ยังไม่มีนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราวิ่งเข้าห้องบอสนะ นี่เลยนะครับนี่ ห้องบอสอยู่ห้องนี้นะครับผมด้านในนะเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับ สำหรับ Weekly Dungeon จะไม่มีนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นกิจกรรมเนาะ Weekly Dungeon จะมีเฉพาะ หนึ่งวันเขาเรียกอะไรครั้งแรกของอาทิตย์นั้นนะครับผมก็จะสามารถกด quest Weekly Dungeon ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเราต้องใส่ลูกก่อนนะฮะ <laughs> ไอตัวบอสลิงนี่มันแบบก็ไร้กาดใช้ได้นะครับผม ตัวนี้ผมไม่ใช้นะผมจะเปลี่ยนมาเป็นปืนไม่ <laughs> อันนี้เอาเก็บไว้ก่อนช็อตเอาเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้ ปืนกลนะครับเสร็จแล้วยากันสลบไหมอันนี้ออกนะฮะ ใส่เป็นยากันสลบนะฮะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่จะดูตามผมก็ได้นะครับผม ในการเซตของเข้าห้องบอสนะผมจะเซตตามที่คุณผู้ชมเห็นในแท็บเลยนะ นะฮะ โอเคเข้าไปกันเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเซตของขึ้นอยู่กับ ความถนัดนะของแต่ละคนนะฮะโอเค นี่เลยนะครับผม <laughs> ผมจะวิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวลืมเปลี่ยนหมวกไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวก็แตกหรอก ผมจะวิ่งขึ้นมาบนนี้นะครับผมแล้วก็มันไปไหนอยู่นั่นนะฮะ รอบยิงมันตรงนี้นะครับผม ยืนยิงนะครับผมยืนยิงเดี๋ยว โอเค ลูกมันเยอะเลยนะฮะ จังหวะนี้เรายิงเอาแบบเป็นต่อมันก่อนนะครับผม หัวสี่จังหวะนี้ไม่โดนนะสิ เฮ้ยไม่นะไม่นะ ยืนให้ชิดนะครับผมจะตีไม่โดนนะ อะไร มันไปไหนแล้วล่ะ ยิงล่อมันก่อนนะครับผม รอพอมันมาแล้วเราก็หนีนะ ยิงตูดมันยิงตูดมันจังหวะนี้ ระวังไอ้พวกนี้มันจะขึ้นมานะครับผม เหมือนมันจะแบบ ไปทางนู้นป่ะบอสอะ คือจริงๆการล่อให้มันมาอยู่ตรงนี้มันก็ค่อนข้างดีนะฮะ เอ้า ยังไง ยังไงไปแล้ว <laughs> จังหวะนี้อยู่นั้นใครจะไปอยู่ไว้บ้าไปแล้วนะครับผม สำหรับบอสลิงนะคุณผู้ชมจะเห็นผมไปวัด damage กับมันแล้วนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ไปหวันนะครับผม ไอตัวนี้จังไรไอตัวเล็ก <laughs> ไม่ชอบเลยไอลิงปากี้ ฉันไม่อยู่แล้วนะจังหวะนี้ ปึ๊บขึ้นขึ้นขึ้นโอเค มันอยู่ไหน มา <laughs> จุดนี้จุดนี้จุดนี้ ไม่โดนละสิ นั่นแน่ไม่โดนละสิ ขึ้นมาทำไม ล่วงไปสิ จังหวะนี้ลูกซองครับผมปับ ปับ ปับเรียบร้อยครับผม ขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไมฮะ ไหนไหนไหนเหลืออีกเปล่าน่าจะเหลือเยอะนะ ไหนเขาอยู่ไหนกัน เขาอยู่ไหนกันนะครับจังหวะนี้เขาอยู่นี่ปัวหัว คุณผู้ชมดูทันไหมครับถ้าคุณผู้ชมดูไม่ทันเดี๋ยวผมจะสโลว์ให้นะ <laughs> เสียงหล่อเลยนะจังหวะนี้โคตรฟุกนะครับผมจังหวะนี้กระโดดลอยตัวยิงหัวนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับบอสลิงนะดันนี้เดี๋ยวผมขอ เซลฟี่นิดนึงนะ ไม่ได้เซลฟี่กับบอสนานแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องตั้งท่าสวยๆด้วยดิ <laughs> ตั้งท่าสวยๆนะครับผม โอเคเอาเป็นท่าแบบไหนดีตรงนี้ผมใครอยากเซลฟี่สวยๆนะครับผมเซตตรงนี้นะครับเป็น photo mode นะแล้วก็กด apply นะครับเวลาเรากดเนี่ยมันจะเข้าโหมดถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เซตด้านนี้เป็นนี้ก็ได้นะนี่นะครับผมจะกดเป็นนี่นะครับปั๊บนะฮะ นี่เลยนะฮะมันก็จะแบบยกมือโบกมือให้อย่างนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับผมก็จะมีท่าให้เราเยอะนะฮะแต่ผมจะลองให้ดูสักท่าแล้วกันนะ ปึ๊บนะครับผมนี่นะฮะ ถ่ายรูปก่อน จะได้ถ่ายไหมเนี่ย ปึ๊บ ปั๊บนะฮะ โอเค โอเคนะครับผมแล้วเราก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะครับ โอ้โหมืดตึ๊บ นอนก่อนแล้วกัน <laughs> คือตอนนี้ผมอยู่บนหลังนกยักษ์นะ เดี๋ยว ที่นอนเทคเราก็มีทำไมเรามาเกิดบนหลังนกยักษ์นี่ตลอดเลย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอเคแล้วจะลงไปได้ยังไงเนี่ย ถอดเสื้อก่อนนะครับร้อนนะฮะจังหวะนี้ <laughs> มันท่าทางลงไปจะเจ็บตัวนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมไม่ลงไปแล้วกันนะเดี๋ยวเอานกยักษ์ลงไปทีหลังนะฮะ นะฮะ ปั๊บเข้ามานะครับผม สำหรับ dungeon ในวันนี้นะครับผมก็ ไม่ยากนะก็สนุกดีนะครับผมของก็โอเคนะแล้วก็ จุดที่จะได้ของพรีเมียมมีทั้งหมดนะครับผม4จุดด้วยกันนะฮะแล้วก็ใครตามหารองเท้าเทคที่แบบดีๆนะสีม่วงนะดันนี่เลยนะครับ บอสก็ไม่ยากนะครับผมก็ trick ก็ดูตามคลิปของผมได้เลยนะขึ้นไปยืนบนหินนะ ส่วน trick นี้นะครับผมขอขอบคุณนะฮะพี่ต้นนะ <laughs> แกก็ช่างสรรหามาให้ผมนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะก็ได้พี่แกนะ หา trick ดีๆมาให้นะครับผมก็นำมาใช้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้แต่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะครับผมก็สามารถนำไปใช้กันได้นะฮะวันนี้ก็ dungeon รายวันนะครับผมกับ element คูณ2นะฮะโอกาสในการเจอม้าไฟคูณ2นะครับผมก็มันเคยนะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ